ครับคุณนนทิยา
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีเลข เราจะ แต่งให้
เลข
FC นะครับ
ลาว สายด่วนเลขลาวนี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้ามาหลายงวดแล้วครับ
90%เข้าเลขบนหรือเลขล่าง
ไม่แน่ใจครับมันมีอยู่สองสูตรแต่แบ่ง
อ๋อ
มันมีอยู่สองสูตรอะ ไม่รู้ว่าจะเข้าสูตรบนหรือสูตรล่าง
ไม่ล่าสุดนี้เข้าตัวไหน
ล่าสุดนี้เข้าไอ้89ครับ
อืม
89นี้บน
ข้างบน
ครับบนครับ งวดก่อนเข้า41ล่าง
อ๋อบางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่าง
ครับ
โอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ12ครับ
12
24
24
91
91
14 15
14 15
แล้วก็81มีทั้งหมด8ตัวนะครับ แล้วก็92แล้วก็25ครับ
81 92แล้วก็25
เน้น24กับ12
เน้น12กับ24ทั้งหมดทั้งมวลบนล่างใช่ไหมคะ
ครับผมบนล่างครับ
บนล่าง
ครับบนล่างครับ
จำเป็นต้องกลับ
จะกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้นะครับ
อ๋อ ส่วนมากมัน
บางทีมันก็ออกตัวกลับ
อ๋อบางครั้งก็ออกตัวกลับบางครั้งก็ออกตัวตรง
ครับ
เลข8ชุดนี่เป็นสองสูตรรวมกันใช่ไหมคะ
สองสูตรรวมกันครับ
แล้วมี3ตัว4ตัวไหม
มันมีทั้งหมดสูตรละ6ตัว แต่ตัดออกไป4ตัว
อ๋อ
ตัดออกฝั่งละ2ตัวครับ
ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเลข3ตัวใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผมมีแค่นี้ครับถ้า3ตัวก็ จะเป็น1 2 4ครับ
1 2 4
ครับ
หางเดียวใช่ไหมคะ
ครับผมหางเดียวครับ
นะเดี๋ยวนนทิยาทวนก่อน
ครับ
แนวทางของ FC สายด่วนเลขลาวเลขลาวงวดวันที่ 21 มกราคม 2569 งวดที่ผ่านมานี่เข้าข้างบน 89 สำหรับงวดนี้มี 12 24 91 14 15 81 92 25 2ตัวเน้นที่ 12 กับ
ครับผม
24 แล้ว 3 ตัวมาชุดเดียวคือ 124 ตรงกันไหมคะ
ตรงครับตรงครับผม
มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมคะ
ครับก็ ขอให้ FC ทุกคนโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC สายด่วนนะคะเพิ่นให้เป็นเลขลาวตำลาวในงวดวันที่ 21 มกราคม 2569 ตามนี้เลยนะคะ นนทิยาจะลงเป็นคลิปด่วนๆคลิปสั้นๆให้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของ FC สายด่วนนะคะ